เกลียดนัก ผู้ชายหลอกลวงเห็นเราเป็นตัวอะไรอะนึกว่าเป็นตัวตลกหรือยังไง จะทำยังไงดีเลือดมันขึ้นหน้าโมโหจะจะฉีกเนื้อผู้หญิงคนนี้นี่
โถ พูดซะอย่างเงี้ยแล้วใครกล้าเข้าใกล้กันเนี่ย
รู้ก็รู้ว่าเราคนเนี้ย เกลียดเกลียดแล้วก็ขี้หึงไม่ที่สุด
แต่เอง
ไม่ต้องมาจับเลย เข้ามาทำไมฮะเข้ามาทำไมในห้องของฉัน
คือเก้า ห้องใครอ่ะ
บ้านหลังเนี้ย ฉันเป็นผู้ดูแล ออกไปเลยนะ
อ้าว นี่ ก็ ก็อืม
มาก็อะไร
โถนี่จะงอนไปถึงไหนเนี่ยก็รู้อยู่ว่าเจ้าลืมนั่นมันล้อเล่น
พี่รู้ไหมความรู้สึกของฉันน่ะมันล้อเล่นไม่ได้พี่ก็รู้ว่าฉันเป็นคนขี้หึง
ดีกันนะ ดีกันนะ
อ๋อ จะให้ดีใช่ไหม
จ้า
ไม่ต้องมาจำเลยเดี๋ยวนี่มัน
เฮ้ย
เอาซะดีไหมเอาซะดีไหมฮะ
เดี๋ยว
เลือดขึ้นหน้าแล้วนะ
นี่จะเตะพี่เหรอ
จะเตะที่ไหน ฉันเป็นผู้หญิงอย่ามาดูถูกฉันเรื่องเตะเรื่องต่อยไม่มีหรอกมีแต่หยิกข่วนตะกายกัด
มาลินี เจ้าก็รู้นี่ ว่าพี่ผู้นี้
อย่าทำอย่างนี้ดิ
ไม่เคยรักใคร
อย่าทำอย่างนี้ ใจจะสลายอยู่แล้ว
ลืมแล้วเหรอ พี่เคยให้คำมั่นสัตย์ปฏิญญา ว่าจะรักเจ้ามารินีนั้นเพียงผู้เดียว มารินี อย่าลืมคำนี้สิ พี่เป็นชายชาติทหาร พี่รักศักดิ์ศรี พี่รักประเทศชาติ ฉะไหนเลยเล่า เพียงเจ้าอีกคนหนึ่ง พี่คนนี้ก็มอมเยาะไปให้ได้ นะ พี่ขอโทษ
แน่นะ
อย่างไรเสียก็พี่ก็ ลงโทษเจ้าลืมไปแล้ว
รักมีคนเดียวแน่นะ
รักคนเดียวจริงๆ
ลงโทษแน่แล้วนะ
ปิดประตูบ้านยัง
ฮึ
ปิดประตูบ้าน
ปิดตั้งนานแล้ว
ปิดแล้วนะ
ปิดตั้งนานแล้วเดี๋ยวทำกับข้าวให้กินนะพี่จะกินอะไร
ผิดแล้วครับ
จริงอ่ะ
พี่จะกินอะไรแกงไก่ไหม
ไม่ทำอีกแล้วครับ
ของชอบของชอบของชอบแกง
เป็นอะไรของมึงเนี่ย
ตามมาเต้อยากรู้อะ
ไก่ไม่เอา
เอาอะไรเหรอ
เอาแบบน้ำพริกน้ำพริกอะไรน้ำผัก
ผิดแล้วครับ
น้ำพริก
ต้ม
น้ำพริกน้ำพริกแมงสาบไหม
ไม่ทำอีกแล้วครับ
โถนี่
ผิดแล้วคร
แหมั
บ
ล้อเล่น
ไม่ทำอีกแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพระองค์ท่านมา
น้ำพริกแมงดา เอ้า
ไอ้ลืมมันตามมา
ผิดแล้วคร
ไหนบอกว่าลงโทษไปัแล้วไงแล้วกลับมา
บ
ก็ลงโทษมันอยู่
ไม่ทำอีกแล้วคร
ได้ยังไง
นี่ไงเนี่ยกำลังลงกำลังลงโทษมันอยู่อย่าไปสนใจมันเลย
ับ ผิดแล้วคร
สนใจันะ
บ
จ้า
เหนื่อยไหม
พิษณุราชมา
เหนื่อยเหนื่อยเหลือเกิน
อุ้ยอย่ามายุ่ง
ผิดแล้ว
ไอ้นี่นี่ไม่รู้เรื่องรู้ราว
เดี๋ยวนวดให้นะปวดตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้นะหูตรงนี้
ปวดตรงนี้โอ้
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ปวดตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ไง
รักเธอนะ
ฉันก็รัก
อิสระ
อะไรเหรอพี่สลา
องค์กษัตริย์พิษณุราช
ตกใจอะไร ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมาย ข้าพิษณุราชมาครั้งนี้ ข้าอยากจะรู้ ว่าใคร มันทำโทษไอ้ลืม มันผิดอะไรกันวะไอ้อิสรา
คือเจ้าลืมนั้น ทำผิดกฎระเบียบทหาร ด้วยกระหม่อมนี้ลงโทษ ตามความเหมาะสม แต่ไม่นึกเลยพระองค์นั้น จะมาอย่างบ้านของกระหม่อม ทำไมไม่มีใบบอกกล่าวหรือให้ใครมาบอกสักหน่อยกระหม่อมผู้นี้จะได้ต้อนรับทันพุทธเจ้าค่ะ
ข้าพิษณุราช จะไปไหนมาไหน จำเป็นจะต้องบอกทหารอย่างเจ้าและอิสรา หญิงนางนั้นเป็นใคร
เออ เออคือผู้หญิง
ลักษณะการแต่งตัว น่าจะเป็นคนใช้หรือเปล่า
มิใช่คนใช้พุทธเจ้าค่ะ
ถ้างั้นแล้วก็น้องสาว
มิใช่น้องสาวพุทธเจ้าค่ะ
แล้วนางเป็นใคร
หญิงนางนี้ชื่อว่ามาลินี เป็นเมียด้วยข้าพเจ้า อิสลาพุทธเจ้าค่ะ
โอ้ยสละ
นี่อะไรกัน
ฟัง คำพูด หยุดพัก ทหารรัก อิสระ ใหญ่มึงทะลึง ยังไม่ถึงเวลา คิดจะ วิวา ฉับไว จะจับนางขังคุก เธอต้องถูกคุมขัง
ไม่นะเพคะ
ให้ไปนอนฝันค้าง ผ่อนคลาย
รอง รอง
ไอ้ชานรงค์ มึงจงจับอีหญิงนางต่างเมืองไปขังคุกตลอดชีวิต
รอง รองรองเขาบอกรองชาลงฉันขอละ ชาลงอย่า
เจ้านาย ไม่น่าเลย เพราะมึงคนเดียวก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนี้นะท น
เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ใจเย็นก่อนท่านพี่
เพราะความหึงมันขึ้นหน้า เล่นเอาตัวข้าขาดความคิด
เป็นพ่อมึงคนเดียวเห็นหรือเปล่า ไม่รู้จะเป็นอย่างนี้ขอโทษจริงๆ
ใจมันเผลอ พลั้งผิด โดยที่ไม่คิด ครวญใคร
ท่านพี่ ใจเย็นก่อน
ตัดสินใจ คว้าดาบ หัวใจก็ว่าบวิวไหว ยืนใจลอยแทบหลุดจากร่าง ต้องหมดความหวัง ตั้งไว้ จะแทงให้ดิ่ง มิดดำ ดูใจมันจะดำเพียงใดตาย
ช้าก่อนท่านพี่ ใจเย็นๆนะท่านกิษณา
อย่าพึ่งใจร้อน ใช่สอนพี่รัก พี่ทำผิดหลักเลยละ
สเลด
พระองค์ดำรัส ทรงตัดพันธะ พี่จงหยุดละความลาย พระองค์กำหนด กฎถูกทำนองโทษเราก็ต้องถึงตาย
จำคำพี่ไว้ ถึงแม่พี่ตัวจะตาย
ท่านพี่
ขออย่างเดียว ขอเมียกูคืน
ท่านพี่
อย่ามาห้าม
ท่านพี่ตามไป
ใจเย็นๆตามไปเร็วเร็วๆตามไปเดี๋ยวจะเกิดเรื่องร้าย
ตามไป
หัวใจต้องเศร้า เข้าสู่ เหมือนเกิดจุด รอยเจ็บ น้ำตาหยด กดเก็บ มันแผลอักเสบ เป็นรอย ถึงศึกอื่น หมื่นศึก ไม่เคยจะนึก ตระหนัก พิษณุราช ทำให้กระอัก แพ้ความรัก ต้องถอย ต้องฝืนเจ็บ เก็บน้ำตา เดี๋ยวคนจะว่า สมอย
นี่อะไรกันท่านพี่ ท่านพี่คิดจะทำสิ่งใด ถือมีดถือไม้ มาถึงห้องบรรทมของพระองค์พิษณุราช คิดอะไรกันอยู่เล่าท่านพี่ในหัวสมองอะ
พี่ยอมรับ จิตใจของพี่มันชั่วแล่น ไปสู่หนทางชั่ว หมายจะดึงฟ้าลงมาต่ำ หมายจะหักกิ่งโพมาลองนั่ง หมายจะฆ่าผู้มีพระคุณ อันล้นเกล้าล้นกระหม่อม แต่พี่มาสำนึกดูแล้ว พี่ยอม พี่ยอมทุกสิ้น
ดีแล้ว
พี่ยอมเสียทุกอย่าง ยอมแม้กระทั่งเสียเมีย ยอมแม้กระทั่งเสียดวงใจตัวเอง น้องพี่ ขาดมานี พี่อยู่ไม่ได้ ฝากไว้ด้วยณแผ่นดินนี้ เจ้าทั้งสามคน สืบสานต่อในสายเลือดทหาร ส่วนพี่ขอลา
ท่านพี่
ขอลาเพราะความรักมันสิ้นสลายแล้ว
ท่านพี่ ช้าก่อนท่านพี่ อะไรกัน เอาเถอะท่านพี่ การในครั้งนี้หากว่าอิสราเอล ไม่มายั้งความคิดของท่านพี่เอาไว้ ท่านพี่ก็คงจะสมดังใจปรารถนาทุกอย่าง ถ้าเช่นนั้นอิสราเอลผู้นี้ ขอยอมรับผิด น้องผู้นี้ขอตายเอง
อิสราเอล
ไม่รู้อ่ะ
เพื่อน มึงสองคน อยู่กับกูมาตั้งนานแล้ว มึงเอาอย่างนี้นะเพื่อน สองคนมึง ไม่ต้องตาย กูไอ้รั่วขอตายแทน
หยุด
ทำอะไรอะรั่ว
อยากตาย
ทำไมต้องคิดสั้นขนาดนั้น
สงสารอิสราเอล
เพื่อน เรื่องทั้งหมด ความผิดมันอยู่ที่เรา มันอยู่ที่ลืมนี่ ทำไมถูกทำโทษ พาพระองค์ท่านมายังบ้าน พระองค์ท่านก็คงไม่เอาเมียไป ฉะนั้นแล้ว น้ำตาจะไหลและโศกโศกดีๆ โอ้ยไม่ต้องแล้ว ถ้าอย่างนั้นแล้วทุกคน ฝากไว้ด้วยรักกันดีๆ อย่าตีกันละขอลาก่อน
ท่านพี่ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ คือสิ่งที่สูงที่สุดในชีวิตเรา
ขอบใจน้องมาก ที่ช่วยเตือนสติพี่
เพื่อนทั้งสาม รักใครปองดองกันให้ดี ชีวิตนี้ลืมขอลาก่อน
ไม่รู้อ่ะมึงยังเด็กอนาคตยังไกลเหตุไฉนมาคิดเยี่ยงกูล่ะ
เข้าใจแล้ว
รั่วรั่ว
ฮะ
ตายแล้วนะ
เออ
เออ
ความคิดมันยังมีเลยท่านพี่เห็นหรือเปล่า มันเป็นเด็กเป็นเล็ก
ขอบใจขอบใจแล้วกัน
เลดเลด
อะไร
ลืมตายแล้วนะลาก่อนละ
ท่านพี่ก็เหมือนกัน อย่าคิดสั้นต่อชีวิต
ขอบใจขอบใจมาก
อิสลานายท่าน
อะไร
ความผิดครั้งนี้ผิดลืมเนี่ยลืมผิดเองขอลาตายก่อนแล้วนะ
ช่างมึงเหอะ
อ่างั้นก็ไม่ตายแล้ว
มึงจะส่งเสียงดังทำไม
ก็ไม่ห่างนาทีละ
จะส่งเสียงดังทำไม
ก็รู้แล้วมาทำไมเนี่ย
เอาจิพระองค์
มาขนาดนี้ส่งเสียงดังทำไมเนี่ยจะมองตาตื่นก็บอกแล้วว่าเสียงดัง
ไอ้
แล้วมึงจะดังทำไมเรา
ไอ้ลืม มึงนั่นแหละ จะทำให้พระองค์ท่านนั้นตื่นขึ้นมา
แล้วจะไปไหน
เอาเถิด ขอบใจทั้งหมด ไอ้ลืม กูไม่ถือโทษโกรธมึง ที่มึงทำลงไปมึงคงจะรู้เท่าไม่ถึงการ
ขอบคุณครับนาย
ขอบใจน้องแต่ขอแรงอย่างได้ไหม
ทำไม
พากูไปหน่อยเถอะกูอยากจะลืมเมียกูอยากลืมเรื่องไว้เบื้องหลัง
ไปไหนอะ
พากูไปร้านเหล้าหน้าวังหน่อย
เอาร้านเหล้าอะไปสิร้านเหล้า
ทางนั้นจะหมัวช้ารีบไปเลยท่านพี่
ไปร้านเหล้า
ขอบใจมากขอบใจมาก
ทหารรักของกู มันคงจะไม่รู้หรอก ว่ากู ไม่เคยหลับเลยแม้แต่น้อย ตั้งแต่พวกมันย่างก้าวเข้ามาในตำหนักใน ไม่เคยข่มตาหลับ สักวันหนึ่งมันรู้ความจริง ว่าข้าพิษณุราช รักมันแค่ไหนแล้วมันก็จะเข้าใจเอง
สรศักดิ์เจ้าเอ้ย
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
พร้อมด้วยมังสุรเดช
พระเจ้าค่ะ
มานียาน้องสาวกู ที่ให้ไปตามว่ายังไงวะ
อีกไม่ช้าไม่นานก็คงจะกลับมาพะยะค่ะ
และอยู่ไหนกันวะ
เดี๋ยวก็คงมาพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ขอบใจมาก
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่สิงหราช
เจริญสุขมานียา
เสด็จพี่เพคะ ให้ทหารไปตามตัวหม่อมฉันมามีเหตุอันใดหรือเพคะ
เจ้ามาก็ดี เพราะฉะนั้นฟังคำกู กูจะปลดแอกออกจากบ่าเตรียมกีฬากองทัพบุกชัยประการ
ช้าก่อนเพคะเสด็จพี่ เสด็จพี่เพคะ การทำศึกทำสงครามมีแต่จะทำให้ประชาชนเดือดร้อนหม่อมฉันคิดว่าเราควรส่งพระราชสารตาเพื่อขอประกาศตนเป็นอิสรภาพจะดีกว่าเพคะ
ขอบใจเจ้ามากมานิยาน้องรักของพี่ คำที่เจ้าย้ำเตือนสติของพี่ ขอบใจจริงๆสรศักดิ์ สุรเดช
พระเจ้าค่ะ
พะยะค่ะ
นำสุพระราชสารตาส่งถึงชัยประการ กูขอหลังน้ำทัศกิโนทก ไม่ขอตกต้องบนเมืองขึ้นอีกเป็นต้นไปไป
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
เสด็จเพคะองค์หญิง ไป
พระองค์ทรงสาร ให้เราไปส่ง ใช้แล้วก็จงวางใจ เชิญไปบรรทม ให้สมฤทัย ไม่มัวเพ้อภัยบกพร่อง
พระองค์ราชา สั่งใช้ ตัวเราจะไม่ ยอมหนี พระองค์สั่งใช้ มีท่าที โดยในวันนี้ ตอบสนอง จะไม่ลังรอรีบลุด ไปเป็นราชทูตลิ้นทอง
ไปกันเถิด
เอาละ ทหารทุกคนโปรดทราบณบัดนี้พระองค์ท่านพิษณุราชเสด็จแล้วขอให้ทุกคนก้มหน้าณบัดนี้ ก้มหน้าไว้นะถ้ายังไม่สั่งอย่าเพิ่งเอ่ย
โอ้ยพระองค์ท่านเป็นยังไงบ้าง อ่าอ่ามีเอ๊ะ ส่งส่งส่งพระข้างล่างก่อนส่งพระข้างล่างก่อน องค์หญิงส่งพระข้างล่างก่อน ส่งพระนั่ง
เออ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 
เฮ้ย เป็นอะไร
ขาหายไอ้ลืม
อ้าวเมื่อกี้มายังไงแล้ว
มา
ลองใหม่ซิลองใหม่ซิทรงเสด็จมายังไง แม่ แม่
เออเออเออ
อะไรอีก
หาย
หายอีกแล้ว
หายอีกแล้ว
รู้แล้วละ
รู้แล้วใช่ไหม
อีกสักเที่ยวนี้จะบอกให้
ช่วยกูด้วยนะลืม
ทรงผ้าใหม่เลย แม่ชุดน้อง อุ้ย
เออเออเออ
แหมพ่อคุณเอ้ย ไอ้ลั่ว มึงยังไงอะอุ้ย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 แล้วแล้วแล้วอุ้ยแหมพ่อคุณเอ้ย จะทรงพิการมันไม่ใช่อะไร
มึงถีบกูทำไม
เอ้าแล้วขึ้นมาทำไมเนี่ยมันหลังของพระองค์ท่าน
อ้าวกูเนี่ยองครักษ์
องครักษ์
เออถ้ากูไม่ขึ้นมาก่อนใครวางระเบิดเจ้าตายใครจะรับผิดชอบ
โอ้โหพระองค์ท่านนี่โชคดีนะมีทหารอย่างแกเนี่ย
เออ
และพระองค์ท่านเรา
ตอนนี้พระองค์เสด็จแล้วมานั่งมานั่ง
เสด็จแล้วเชิญ เชิญองค์หญิงนั่ง ถวายบังคมพระพุทธที่เจ้าค่ะ
ทหารของข้า เจริญสุข ทุกทุกคน
กราบฝ่าพระบาทด้วยพะยะค่ะ
ฟังไว้ให้ดี ฉันไหนเลย เจ้าอิสลา หน้าตามันเศร้าหมองขนาดนั้น
ส่งพ่อหงอยๆยังไงไม่รู้
มันเป็นอะไรวะไอ้ลืม
ผมฉันก็ไม่ทราบได้เป็นนายก็จริงอยู่ดูใจยากเหมือนกันนะท่าน
อย่าลืม มึงก็รู้อยู่แก่ใจ ใครกันวะ หากว่าถูกแย่งเมียแล้วมายิ้มหัวเราะล่า ในโลกนี้ก็คงจะกลายเป็นคนบ้าแล้ววะ
เข้าใจนายดี
มันว่าใครไว้ลืม
ก็แล้วแต่ใครจะรับไปพระเจ้าค่ะ
เอา
กระหม่อมขอประทานอภัยพระเจ้าค่ะ
ทหารของกูทุกคนฟังไว้ให้ดี วันนี้พร้อมหน้าพร้อมตากัน กูจะทดสอบฝีมือพวกมึงทุกคน ว่าใครมันอ่อนซ้อมบ้าง เริ่มตั้งแต่ เจ้าชานรงค์ถ้าหากใครแพ้ ถูกทำโทษ